สวัสดีค่ะ ทองเพิ่มจะมาบอกแม่แม่ว่าทองเพิ่มหายดีแล้วนะคะ แต่ทองเพิ่มก็ยังกินยาอยู่นะคะ นะลูกนะ หนูดีขึ้นแล้วค่ะ แต่หนูยังต้องกินยาทุกวันอยู่ค่ะ ทะเลาะกันอะไรลูกไม่เอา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  อย่าเกเรอย่าเกเร นี่ค่ะ ยังเล่นกับลูกน้อยได้คึกคักคึกคักได้แล้วค่ะ หนูเล่นกับลูกได้แล้วนะคะ ลูกนะ แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ แม่กิ่งยังต้องให้กินยาอยู่นะคะ กินยาฆ่าเชื้อและยาลดไข้อยู่ค่ะ ส่วนเด็กน้อย ก็ยังเล่นกันได้คึกคักคึกคัก แต่ทองเต็มจะมีน้ำตาไหลค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะดูอาการไปก่อน ช่วงนี้เด็กๆจะน้ำตาไหล อย่างมองกับบองโก้ก็เหมือนกันก็น้ำตาไหล วันสองวันนี้จะเป็นทองเต็ม แต่น้องก็ยังกินได้เล่นได้ค่ะ แม่กิ่งก็พยายามเอายาเช็ดตาให้น้อง เผื่อน้องจะดีขึ้น เดี๋ยวนี้โตแล้วค่ะ โตไวเด็กๆ บางท่านไม่ได้ดูคลิปของแม่กิ่งวันสองวันมาอีกที เด็กๆโตแล้ว เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะบอกว่าเด็กๆโตไวมากค่ะ เพราะว่าเด็กๆกินเก่ง ยังไงก็ฝากแม่ๆสนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ยังต้องกินอาหารทุกวันค่ะ ท่านใดมีจิตเมตตาก็สนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้ค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆน้อมรับเสมอค่ะ แม่กิ่งให้ชีวิตพวกเขาได้มีที่อยู่ ที่อบอุ่น ส่วนที่กินก็ต้องอาจจะมีขอจากแม่ๆบ้าง นี่ค่ะ ความสุขของพวกเขาที่เขา เล่นกับลูกเขา ทองเติมนับวันสียิ่งเริ่มเหมือนแม่แล้วค่ะ เริ่มมีสีเหลือง จากตอนแรกน้องจะเป็นสีขาว ตอนนี้น้องน้องเริ่มมีเหลืองๆแซม คิดว่าถ้าโตมาก็น่าจะสีเหมือนแม่ค่ะ คล้ายๆแม่ ฝั่งนี้จะเป็นแม่กำไลทองกับลูกเล่นกันค่ะ แม่กำไลทองกับทองมาศ เล่นกับลูกเบาๆนะลูก ค่ะ ทองหยอดของแม่ไอเหรอลูก ทองหยอดไอ ไอเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้ ไม่รู้น้องจะไม่สบายหรือเปล่า เพราะว่า จะไอโคกโคกโคกตั้งนานละ แม่พาหนูไปหาหมอนะลูกนะ ช่วงนี้เด็กๆพอเข้าหน้าฝนมาเด็กๆก็จะเริ่มไม่สบายกันค่ะ เดี๋ยวคนโน้นท้องเสีย เดี๋ยวคนนี้เป็นไข้ เดี๋ยวคนนี้ไอ จะวนไปอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งเห็นน้องไอไอ ไอเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าแม่กิ่งดูว่าน้องไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวจะพาไปหาหมอค่ะ อืม นั่งลงลูก ทองมานั่งลง ทองมานั่งลง ไม่ต้องไปใกล้ กำไลทองพาเด็กๆเล่นค่ะ ที่กว้างๆทำไมไม่ไปเล่นน่ะลูก ทำไมต้องมาเล่นที่แคบๆ ฮะ ดูเด็กๆคึกคักคึกคัก ทอง มั่นทองจันทองเพิ่ม ดูทองเพิ่ม เล่นทั้งผ้าเล่นทั้งของเล่น คึกคักคึกคักใช่นะลูก อ่ะ อ่ะ ทองมาด ทอง ทองจันทร์ อ่ะ ถึงขนาดตีลังกาเลย อ่ะ ตีลังกาเล่นกันเลย อ่ะ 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 คึกคักคึกคัก ดูลานกว้างนะคะ เล่นสนุกสนาน เมื่อวานทองหยดน้องก็มีท้องเสียเหมือนกันค่ะ ทองหยดน้องเขาก็มีท้องเสีย แต่ว่า น้องท้องเสียอาจจะเป็นเพราะว่าน้อง มีกินอาหารเยอะเกินไป เพราะว่าไม่เอาอาหารให้พี่ๆกินน้องก็ไปแย่งกินหมด หรืออาจจะเป็นอาหารที่ เอ่อ ตัวใหม่ที่แม่กิ่งลองเอาให้น้องกินดู อย่าคึกคักมากลูกทองเพิ่ม ฝั่งโน้นก็เล่นคึกคักกับลูกทองเพิ่ม ฝั่งทางนี้เขาก็เล่นคึกคักของเขา ทองมาก็มองไปมองมา ถ้าแม่อยู่ด้วย อ่ะไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา กลุ่มนี้คึกคักไม่เลิกค่ะ อืม เละเทะหมด อ่ะ ทำเละเทะหมดเลย อะไรเป็นอะไรเนี่ย ฮะ